ไม่รับค่ะรับหอยรับหาปลาไม่เอาด่า
ฉันลองนึกดูดีกว่าว่าอนาคตฉันแก่ฉันจะเป็นยังไง
โอ้ยทำไมอนาคตฉันแก่ขนาดนี้ โอ๊ยไม่ขัดเข่าใครค่ะ โอ้ เข่าก็เท่าโอ้ ทั้งเท่าทั้งผอมแต่เหม็น
ไม่เจอกันนานเป็นไงบ้าง
เป็นอย่างไรนางหัวใจของอ้ายยังสมสาร
ตอบเพลงบอกไป
คอยถือมานานกินนอนบนนอนละโอ้โอปอให้หลานให้ลูกเห็นสิ โอ้ยตามมา
ให้หายตะวันจากที่ห้องจาก
โอ้ยอะไรอะไรเหรอหลานเอ้ย
เย้
มีอะไร
วันปวดเลยเนาะ
อะไร
เป็นมีตอน
เล่นยิ่งเหนื่อยอยู่ก็ให้ฉันมา
อายุเท่าไหร่แล้วนี่นะตอนนี้จะ
โอ้ปีนี้เหรอ
ฮะ
99ปีแล้วลูก
โอ้ย
ตอนวันคนรวยต่อไปก็เป็น
มีอะไรถึงเรียกอันมา
สาม
แล้วก็วันที่ห้า
ไม่มีอะไรหรอกครับ
แล้วก็จะมาวันลึก
อ้าว เรียกฉันมาเพื่ออะไร
เรื่องบ้าน
โอ้ย อนาคตนาง
วันสงกรานต์
เด่นเนี่ย ทำไมฉันแก่ขนาดนี้เนี่ยไปเร็วๆนางพจมาน
ตอน ไปไหนก็ไป